สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องฟอร์ดนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูเจ้าตัว Wildtrak ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี ดำเทานะคะ ตัวมีถึง5สีด้วยกันนะคะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์แล้วก็สีส้มนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยสีดำเทานะคะ ค่ะ มาดูรอบคันกันเลยนะคะ ว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดู Wildtrak ตัวใหม่นะคะ 2021 นะคะ ว่าเปลี่ยนอะไรกันไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ Wildtrak ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ ตัวนี้แล้วก็มีที่คาดตัวนี้สีส้มด้วยนะคะ แล้วก็โลโก้ฟอร์ดตรงนี้นะคะ แต่ก่อนมันจะออกเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีดำค่ะ นี่ดูกันใกล้ๆเลย ไฟหน้าเป็นสี ลมควันดำนะคะ ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime วิ่งตอนกลางวันด้วยนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนล้อนะคะ เปลี่ยนล้อเป็นล้อสีดำเงา เป็นแม็กดำเงานะคะ
คือเราเป็นการอธิบายโบชัวที่ทำจากโบชัวทำไงก็ได้ให้มัน
นี่
smooth น่าฟัง
ขอบ 18 นะคะ ยางตัวนี้
ไม่งั้นนี่ก็ไปอ่านโบชัวก็ได้
หุยแดดส่อง
ถูกว่า ไม่หมายถึงว่า
แล้วก็ครอบแก้มเป็นสีดำเงานะคะ
นะ
ที่จับประตูสีดำเงาค่ะ
ไม่เป็นเลยไม่เคยจับไม้กอล์ฟด้วยซ้ำ
นี่เลย roll bar ของเรานะคะ มีคาดสีส้มด้วยนะคะ
จับ
ตัวนี้เป็นคาดสติกเกอร์สีส้ม
ก็ตีได้กี่
ตัวใหม่
ก็คือไอ้ที่ยืนแท่นแล้วก็ปุ๊บอย่างเงี้ยนะเท่าไหร่
ดูไฟท้ายกันค่ะ
100 ได้กี่ไม้
นี่ ฝาท้ายของเราเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ
กี่ถาดถาดละ 5 ลูกนี้เหรอ อ๋อก็คือค่าต่อ
Wildtrak ตัวใหม่ รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย
คือกิจกรรมใหม่เลยแหละ ล่าสุดเลยเนี่ย
มาดูภายในกันเลยนะคะ นี่ภายในของเรานะคะ ตัวนี้เวลาเปิด ประตูมา ตัวนี้ก็จะมีไฟให้ขึ้นนะคะ มีไฟขึ้นคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้สำหรับตัวใหม่นะคะ แล้วก็ของเราได้ทำการเปลี่ยนเบาะหนังนะคะสำหรับรุ่นใหม่นะคะ มีคาดตรงนี้ ออกสีเหลืองๆส้มๆนะคะแล้วเขียนคำว่า Wildtrak เบาะหนังคือพรีเมียมคือสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ คือลูกค้าแบบจะออกรถแบบเดิมๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องแต่งก็ได้ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ ฟังเพลงฟัง YouTube ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ แล้วก็มีถุงนิรภัยให้ 6 จุดด้วยกันเลยนะคะ อันนี้ฟังก์ชัน ออปชันคือครบมากๆเลยค่ะ แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ เป็นกระบะเจ้าเดียวนะคะ ที่มีพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะ สั่งงานบนพวงมาลัยไฟฟ้าได้เลย ไฟหน้าปิดเปิดโดยอัตโนมัติเหมือนเดิมนะคะ ที่ปัดน้ำฝน เปิดปิดอัตโนมัติเหมือนเดิมค่ะ ไฟนะคะสามารถปรับระดับได้นะคะตรงนี้
นี่ก็ดีที่แบบว่า
ฝากระโปรงรถของเราก็เป็นฝากระโปรงรถ แบบฝาโช้คอัพนะคะตัวนี้
เคลียร์ได้เคลียร์ไม่ได้
นะคะพาลูกค้าชมรอบคัน Wildtrak 2021 เลยนะคะ ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะคะ คือสวยมากๆแล้วค่ะตัวนี้ แต่ว่าถ้าลูกค้าคนไหนที่แบบชอบแต่งก็สามารถแต่งได้นะคะ ให้ดูด้านหน้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ รถของเราบอดี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ พาทุกคนชมรอบคันเสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องการติดต่อไว้ท้ายคลิปนะคะ สามารถติดต่อมาได้ค่ะ มีโปรโมชั่นพร้อมเสนอให้กับลูกค้าทุกข้อเสนอเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ